วิธีการตัดต่อภาพซ้อนหรือนำภาพมาซ้อนกันเหมือนที่ทำให้ดูนี้ พี่ๆรู้ไหมคะว่าทำยังไงใน Facebook มันทำง่ายมากเลยนะคะ ทุกคนสามารถทำได้ถ้าอยากจะทำแบบนี้ เดี๋ยวเปิ้ลจะพาทำนะคะ ง่ายนิดเดียวค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ไปที่ช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่นะคะ กดเลือกรูปภาพที่เราต้องการขึ้นมาได้เลยค่ะ จากนั้นไปที่คำว่าแก้ไขบนภาพของเรานะคะ หน้าถัดมานะคะ ให้เราไปเลือกตรงไอคอนที่ลูกศรชี้เลยค่ะ คลิกเข้าไปนะคะ จากนั้นไปเลือกรูปภาพตามลูกศรชี้เลยนะคะ แล้วก็ไปเลือกรูปภาพที่เราต้องการจะแทรกขึ้นมานะคะ เปิ้ลได้รูปนี้แล้ว เราก็ใช้มือของเราอะค่ะ ลากไปวางตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยนะคะ
ใช้นิ้วมือ
ของเรานะคะ ขยายออกหรือว่าย่อเข้าได้ เราทำได้หมดเลยนะคะ ทุกคนลองทำกันดูนะคะ ตรงนี้ตามที่ขนาดที่เราต้องการเลยอะค่ะ และถ้าเราอยากจะใส่ข้อความนะคะ ให้เราไปคลิกตรงตัวอักษรข้างบนค่ะ พิมพ์ข้อความตัวอักษรที่เราต้องการนะคะ พอเราพิมพ์ตัวอักษรที่เราต้องการได้เรียบร้อยแล้ว เราจะใส่สีก็ได้นะคะ เพื่อความสวยงาม เหมือนเปิ้ลจะเลือกสีด้านล่างค่ะ พี่ๆไปกดเลือกสีที่ต้องการได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่แถบนะคะ แบ็กกราวด์ด้วยก็ได้นะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ถ้าจะขยายตัวอักษรให้ใหญ่ก็มากดด้านข้างนี้ได้นะคะ หรือว่าเล็กเราก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลยค่ะ หรือถ้าเราไม่เลื่อนตรงนี้เราก็ใช้นิ้วนะคะ สองนิ้วเราขยายให้เล็กหรือว่าให้ใหญ่ได้เหมือนกันนะคะ จากนั้นเราก็ลากไปวางในตำแหน่งที่เราต้องการค่ะ พอเรียบร้อยแล้วให้เรากดถัดไปด้านล่างนะคะ จากนั้นนะคะให้เรามาใส่คำอธิบาย แล้วก็แคปชั่นที่เข้ากับเนื้อหาของเรานะคะ ให้เรียบร้อย แล้วเราก็กดถัดไปได้เลยนะคะ ตรวจสอบทุกอย่างให้เรียบร้อยว่าเป็นแบบสาธารณะหรือยังนะคะ จะแชร์ไปสตอรี่ไหมนะคะ ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราก็กดโพสต์ได้เลยนะคะ พอเรากดโพสต์เสร็จนะคะ ก็มาดูที่หน้าโปรไฟล์ของเรานิดนึงนะคะว่ามันขึ้นมาแบบที่เราต้องการหรือเปล่า เนี่ยค่ะ เขาก็จะขึ้นมาให้เราเห็นว่าเป็นสตอรี่ที่เปิ้ลแชร์ไปแล้วหนึ่งใช่ไหมคะ เปิ้ลแชร์ไปสตอรี่ เลื่อนลงมาอีกนิดนึงก็จะเป็นภาพที่เราต้องการจะโพสต์ขึ้นมาในโปรไฟล์ของเราแบบนี้เรียบร้อยแล้ว ทำง่ายมากเลยนะคะ ลองทำกันดูนะคะทุกคน